หลายคนไม่รู้หนึ่งในสาวจากก้อย นัตตี้ ดรีม เป็นแฟนพระเอกรูปหล่อช่องสาม ถือเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีแฟนๆติดตามมากสุดสำหรับสาวก้อยอรัชพร นัตตี้ ณัฐณัฐ และดรีม อภิชยา เจ้าของช่อง ก้อย นัตตี้ ดรีม ชาแนล ที่ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านคน แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่ทราบว่าหนึ่งในสามสาวคือหวานใจตัวจริงเสียงจริงของพระเอกสุดหล่อช่องสามอย่างมีน พิชวิทย์ที่ซึ่งทั้งคู่นั้นคบหากันมาหลายปี ความรักราบรื่นมีความสุขดี โดยหนุ่มมีนเคยเปิดใจถึงความรักกับสาวดรีมว่า เรื่องความรักทุกอย่างมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ทุกเรื่องที่เข้ามาทำให้เราได้เรียนรู้ว่าอะไรควรปรับปรุง อะไรที่ควรเพิ่มเติม อะไรที่ไม่ควรทำทุกอย่างก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ทั้งหมดเอาจริงๆผมก็ทำตัวตามปกติ แต่พอมีคนถามเรื่องเราก็พูดตามความจริง ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นได้แล้ว พอถึงขั้นไหนเราก็พูดตามนั้น มีคนถามว่าเราก็ตอบสถานะที่เป็นอยู่ ซึ่งไม่ได้น้อยกว่าหรือมากกว่าที่เป็น และอีกอย่างมันอยู่ที่จังหวะ และมากกว่าอยู่ที่ความสบายใจของทุกๆฝ่าย ทุกคนพร้อมใจตรงกัน สบายใจกันตรงไหนที่ทำกันแบบนั้น สุดท้ายชีวิตเราก็ไม่ได้ยืดยาว หรือต้องปิดอะไร หรือปกปิดอะไร เราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของมัน สำหรับเรื่องความประทับใจในตัวเขาเมื่อก่อนหน้านี้มีความคิดเห็นว่า ผมอยากได้คนนี้อยู่แล้วสบายใจที่สุดอยู่ด้วยแล้วผมเป็นตัวเองได้มากที่สุด ผมก็พยายามหาคนแบบนั้นมาโดยตลอด แต่พอวันหนึ่ง ผมได้เจอคนอีกแบบหนึ่งที่ผมอยู่ด้วยแล้วไม่ใช่แค่ผมได้เป็นตัวผมเองแต่ผมสามารถไปอยู่ได้มากกว่าในจุดที่ผมเคยเป็น enjoy กับสิ่งนั้นได้เราดีใจมากขึ้นและมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากขึ้น เราสว่างมากขึ้นมีความสุขมากขึ้น พอผมได้เจอคนแบบนั้น ผมก็คิดว่าควรเอาตัวเองไปอยู่ในที่แบบนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อเราใช้ชีวิตร่วมกันในแบบตอนนี้ก็แฮปปี้เรื่อยๆ มีปัญหาก็แก้ไขไปตามเรื่องราวก็อยากให้ทุกคนเข้าใจและปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ